พังผืดเกาะกล้ามเนื้อคืออะไร และมีวิธีการรักษายังไง วันนี้เราไปดูกันค่ะ อาการปวดของกล้ามเนื้อนะคะ สามารถเกิดจากหลายสาเหตุนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการตึงตัวของกล้ามเนื้อที่มากเกินไปนะคะ ก็สามารถทำให้เกิดอาการปวดได้ และเกิดจากการที่การไหลเวียนเลือดภายในกล้ามเนื้อของเราไม่ดี จะทำให้เกิดการคั่งค้างของของเสีย ส่งผลให้เกิดอาการปวดตามมาได้ค่ะ และอีกสาเหตุหนึ่งนะคะ ที่คนส่วนใหญ่มักมองข้ามก็คือการปวดตึงของกล้ามเนื้อที่เกิดจากการที่ผังผืดรอบๆกล้ามเนื้อเกิดการยึดรั้งนะคะ พังผืดคืออะไร พังผืดคือการที่กล้ามเนื้อเราเนี่ยจะมีเนื้อเยื่อสีขาวๆหุ้มอยู่รอบๆนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามนะคะที่ผังผืดของเราเนี่ยขาดความยืดหยุ่นนะคะ แล้วภายในผังผืดเรามีกล้ามเนื้ออยู่เนี่ยการยืดหยุ่นของกล้ามเนื้อก็จะไม่ดีไปด้วยนะคะ เกิดการคั่งค้างของเลือดและของเสีย อาการปวดจะตามมาค่ะ ฟังมาถึงตรงนี้แล้วทุกคนอยากรู้ไหมคะว่าใครบ้างที่สามารถมีอาการปวดจากผังผืดรัดกล้ามเนื้อได้นะคะ สาเหตุหลักๆนะคะ อาจจะเกิดจากการที่คนที่นั่งทำงานอยู่ท่าเดิมเป็นเวลานานนะคะ จะสามารถทำให้ผังผืดรอบๆกล้ามเนื้อเนี่ยเกิดการยึดรั้งได้ขาดความยืดหยุ่นอาการปวดก็จะตามมาค่ะ การรักษานะคะ ทางด้านกายภาพเนี่ยเราก็ต้องทำการสลายผังผืดรอบๆกล้ามเนื้อนะคะ เพื่อให้เกิดความยืดหยุ่นมากขึ้น เราจะนิยมใช้เครื่อง Shockwave นะคะ เพื่อทำลายผังผืดบริเวณนั้น กระตุ้นให้เกิดการบาดเจ็บระดับเล็กน้อยนะคะ ให้มีเลือดแล้วก็เนื้อเยื่อใหม่ๆ ซ่อมสร้างขึ้นมาทดแทนค่ะ ในส่วนของแพทย์แผนไทยนะคะ จะมีการกดจุดเพื่อคลายกล้ามเนื้อ เพิ่มการไหลเวียนเลือดหรือออกซิเจนมาที่บริเวณกล้ามเนื้อที่เรามีปัญหานะคะ จะทำให้การไหลเวียนเลือดดีขึ้น อาการปวดก็จะลดลงความยืดหยุ่นของกล้ามเนื้อหรือพังผืดรอบๆ ก็จะมากยิ่งขึ้นค่ะ ต่อไปนะคะ การรักษาทางแพทย์แผนจีนนะคะ จะเป็นการรักษาเพื่อคลายปมเจ็บของกล้ามเนื้อที่เกิดการบีบรัดนะคะ เพื่อให้คลายออกเพิ่มการไหลเวียนเลือดและลมปราณนะคะ แล้วก็เป็นการผ่อนคลายกล้ามเนื้อด้วยค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมีอาการปวดเรื้อรังไม่หายสักที พึงระลึกไว้ว่าคุณอาจจะมีภาวะพังผืดรัดกล้ามเนื้อได้นะคะสำหรับใครที่มีอาการสามารถเข้ามาตรวจประเมินกับเราได้ที่ Refreshy Clinic นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ